ได้ดีมากครับ ขอบคุณนะครับ ห้าพันแปดร้อย คนครับ ตอนนี้ช่วยกันดันออเดอร์ด้วยนะครับ ให้ได้เยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ลุยเลยทุกคน ดันให้ถึงสามร้อย
ลุยเลยทุกคน
สี่ร้อยบ้านก่อนนะ ตอนนี้นะ
ใช่
สั่งแล้วสามหลอดยังใช้ไม่หมดเลย
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ
อ๋อ ปีใหม่ซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ ทุกคน ใช้ดีครับ ไม่ต้องทารองพื้นซ้ำจริงครับ นี่ เดี๋ยววันนี้จะทาให้ดู ตอนแต่งหน้า
ตัวเนี้ยคือใช้แล้วแบบ
ทาได้หมด เพราะว่าลิเกเราเนี่ย ขออนุญาตทอดแป๊บ เพราะว่าลิเกเราอ่ะ
เพราะว่า เจอไฟ
เจอไฟ ไฟก็เหมือนแสงแดด ยู วี นะครับ
ใช่
เราก็ต้องทากันแดดที่ดีไปด้วย น้ำขอกิฟต์หน่อยครับ
เห็นไหม โอเค
เท่านั้นแหละ
อ่าเก้าร้อยหกสิบกว่าแล้ว เก้าร้อยหกสิบกว่าแล้วนะครับ
เอาที่ ที่กดนวดเลย
กดได้เลย กดได้เลย ยังกดได้เรื่อยๆนะครับ
ลุยเลยใช้ดีตั้งแต่รอ
ถ้าไม่ดีเราจะไม่กล้ามาบอกต่อนะ เพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกัน <laughs> เราก็กลัวเหมือนกันแหละ
แล้วเธอแต่งหน้าไหม ไม่เอา
อีกห้านาทีนะครับเรา จะไปรำที่พระอุโบสถนะครับอีกห้านาทีครับ
นี่เธอ นี่
เดี๋ยวกรรมการนะครับจะ มาเรียกนะครับ
เวลาที่เราทาทุกคน พอเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหม เราทาพวก อ่า ครีมของเราได้ปกติเลยนะ ทาครีมของเราได้ปกติเลย แล้วเราค่อยมาทากันแดดตัวนี้ พานาราตัวนี้ก่อนที่เราจะแบบลงแป้งหรือลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ที่หลังพวกครีม ใช่ เบาหน้า มันเบาหน้า ใช้ ใช้แทนรองพื้นได้เลยค่ะ ใช้แทนรองพื้นได้เลย ปกปิดได้ดี แล้วก็ตัวเนี้ยที่เราชอบคือมันเป็น มันเป็น three in one หมายถึงว่า มันปกปิดด้วย บำรุงด้วย นะครับ มันปกปิดด้วยแล้วก็บำรุงด้วยไง มันก็เลยแบบดี ไม่แสบไม่คันค่ะ ยังไม่มีประวัติการแพ้ของพานาราเลย มีน้องๆหนูๆ มีกิจกรรมที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ใช้กันแดดเนี่ย พานาราเนี่ย เด็กน้อยใช้ได้ เอ๊ะ ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ไหมครับ โอเค
คือพานาราเขาใช้ของเป็นส่วนผสมที่ดีนะครับ ก็เลย
ใช่
จะไม่มีปัญหาอะไร ผมยังไม่เคย เนี่ยใครที่เคยซื้อไปใช้อะครับ
นี่นี่ อุ้ยเก้าเก้าเก้าแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ผมเชื่อว่า
เป็นคนเแพ้ง่ายยังไม่แพ้เลยขอบคุณพี่นานานะคะ
ใช่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูไลฟ์เราเนี่ยส่วนมากเนี่ยซื้อไปแล้ว นะครับซื้อไปแล้วแต่ว่าใครที่ใช้แล้ว เกิดปัญหาบอกได้เลย
ใช่
แต่ผมว่าไม่มี
ไม่มีนะยังยังไม่มี
ขอน้ำแร่หน่อย
ยังไม่มีเลยปัญหาแบบว่าตามมา อยู่ไหมครับอาเธอร์อยู่ไหมครับ
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะทาให้ดูนะก่อนแต่งหน้าหนูจะทาให้ดูนะวันนี้
ใช่ อย่างแบบใครที่ ใครที่แบบนั่นแหละ ชอบคือเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าจัดแต่งหน้าแบบ หนาอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับนี่
ไม่ชอบแต่งหน้าจัดแต่งหน้าหนาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ทาไปเลย
วันนี้จะทากันแดดนี่
นี่ตัวนี้
บีบเยอะด้วยวันนี้เพราะว่าเราแต่งหน้าลิเกแล้ว
นี
แต่ผม่จะทาเยอะนะทุกคนจะคิดว่ามันวอกนะแต่ผมทาเยอะอันเนี้ย
เพราะว่าแต่งหน้าลิเกไง ถ้าแต่งหน้าลิเกเนี่ยป้ามีคนบอกว่าใช้ให้หลาน ใช้ให้หลานก็ ใช้ให้หลานก็คือแบบได้เลย
ใช้ให้หลานคือ หดอันเนี้ยผมทาเพราะว่า
ใช้
เยอะเลยแหละ
ใช่ เนี่ยคนที่แต่งหน้าลิเกก็คือต้องทาแบบว่า หนา นะครับ ส่วนตัวเป็นคนแพ้ง่ายยังไม่แพ้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณรีวิวที่จริงใจเราไม่ได้จ้างรีวิวนะทุกคนเราไม่มีการจ้างหน้าม้ามารีวิวนะอันนี้รีวิวจากผู้พี่ๆที่น่ารักที่เขาใช้เองจริงๆเด้อ เราไม่มีหน้าม้ามาจ้างรีวิวนะจ๊ะ การ support ของพี่ๆในวันในที่ผ่านๆมาหรือในวันนี้นะ จะเป็นการ support ที่ดีอาจจะได้เห็นนุนุ่นไปโลดแล่นอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นเดินเปิดเปิดเข้าไปเจอกันแดดพานาราอาจจะเห็น นุนุ่น รูปนุนุ่นอยู่ นะจ๊ะ ก็มันมาจากแรง support จากพี่ๆนี่แหละ เด้อถ้าไม่มีแรง support จากพี่ๆหนูก็คงไม่ได้โอกาสงานอะไรพวกนี้นะครับ
เนี่ย
กระบอกเสียงที่ดี เนี่ยน่าจะ bright ขึ้นมาเห็นปะ จะ bright ขึ้นมาแบบ
เดี๋ยวเขามารับวิหาร เดี๋ยวมาตามสองทุ่ม
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับ
หนูอายุสิบสามปีใช้ทาไปโรงเรียนดีมาก
จะให้เราประจำที่ไหนนะครับมาแจ้งด้วยนะครับ
โอ้ยขอบคุณครับ เนี่ย เห็นปะ เอาละไม่กล้าจะทิ้งกล่องแล้วล่ะ
ครับท่านคณะกรรมการที่จะให้ศิลปินของเราประจำนะครับ
เออพี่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 ได้ไปถ้าสมมตินะวันหนึ่งมีกล่องมีรูปพวกหนูขึ้นมาอย่างเงี้ย
มาที่เวทีการแสดงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็อย่าทิ้งกล่องนะ เก็บไว้ เก็บไว้ อาเชอร์ ชื่อน่ารักนะ
อาเธอร์
อาเชอร์ มั่นใจเลยใช่ เพราะว่า ไม่มีการแพ้นะทุกคน แล้วปกปิดได้ดี แล้วมันบำรุงด้วย บางคนนะถ้าใช้กันแดดแล้วแบบ ใช้ไม่ถูกเนี่ย มันก็จะ มีการแบบแพ้เนาะ บางทีมันมีสารอะไรขึ้นมาเงี้ย แต่พวกหนูอะถ้าจะรับงานแบบเนี้ย หนูจะต้องดูก่อนว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมในอันดับแรก เพราะว่าถ้าแพ้แล้วจบเลย
โหแบบ แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยอ่ะ
ไม่เหนียว ไม่เหนียวเลย
สั่งแล้วสองหลอดใช้ดีมากขอบคุณครับทุกคนช่วยกันสั่งนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ไม่เห็นอาเธอร์เลย ไม่เห็นอาเธอร์เลยอาเธอร์ไม่ได้อยู่หน้ากล้องเลย